มาลุยต่อครับผมโอ้โหมีแต่ตัวแพงๆดูสิดอกนี้แปดพันหก อะไรเนี่ยจ๋า มาจากวันนี้สาวถ้ำกันหน่อยซิที่ทุนแปดร้อยค่ะคุณพี่แล้วเริ่มกันที่ bet แปดบาทนะคะทุนแปด bet แปดมา จัดไปเอาจริงนะวันนี้บอกเลยไม่จริงเจ้า ปึ้งเขาให้ปึ้ง แอบบอกนิดนึงว่าแอบมาเช็คลายแล้วลายสวยเลยวันนี้ เอาซะหน่อยนะคะหน้าเอตึมเขาให้เต็มหน้ากระดานคูณสามไปอีกทีเอ้ย เลิศเลิศนะเลิศเลิศนะเอต่อไหมอือหือ แถวสอง เอไม่ได้หล่นค่ะ combo นี้เก็บมาก่อนห้าร้อยจ้ะอู้ scatter สองตัว อืม เห็นไหมลายสวยต่อเนื่องเลย สวยๆจ้ะ สืบหน้าม่วงมา อืมหน้าเขียวตามหน้าฟ้าต่อเลยเฮ้ยหน้าฟ้าต่อ สวยงามครับผมคูณห้าจ้ะพี่จ๋า ไปต่อจ้ะ เออเป็นหน้าเคต่อ แล้วคูณแปดอีกคูณ เก้าไม่คูณเก้า โอเค super mega มาแล้วจ้ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ ไปกันต่อนะจ๊ะ ตึมนี่ขยับไป bet แปดสิบได้ไหมเนี่ยไหวอยู่นะลายสวยขนาดเนี้ยหน้าเสี่ยงเวอร์ดูดีเจ็ดเต็มหน้ากระดานน่ะแล้วไหลต่อหน้าแพงอีกเป็น K อีกทีไหม อืม K ไม่น่าโดน น่าเอา โอ้ไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง <laughs> อ่าขยับ bet กันดีกว่าเนาะ สักเท่าไหร่ดีไปสี่สิบแล้วกันครึ่งหนึ่ง ไปแปดสิบสยองเกิน bet สี่สิบนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะโอ้โหพอขึ้น bet โอ้โหหน้าแดงปึ้มดอกนี้คูณสอง กำลังจะบอกเลยว่าขึ้น bet สี่สิบลายไม่สวยเลยแต่มาเข้าช็อตหน้าแดงนี้ให้อภัยได้ค่ะ มาลุยต่อครับผมโอ้โหมีแต่ตัวแพงๆดูสิดอกนี้แปดพันหก อะไรเนี่ยแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นี่แหละข้อดีสำหรับการเช็คลายก่อนนะดูลายให้เก่งอะคุณพี่เราชนะเกมมันได้นะ แต่ต้องเล่นด้วยความมีสตินะคะได้แล้วก็ทยอยถอนเนาะ ถ้าอยากเล่นต่อก็ฝากเข้าไปเล่นใหม่นะจ๊ะ มาวายเชื่อมเจดอกนี้และและ Q ต่อตามรุ่น scatter อีกหนึ่งตัวอันนี้ได้เสียว ช่องว่างเยอะอยู่ปึ้งปึ้ง สุดยอดไปเลยครับลูกพี่ครับผม เข้า scatter สิบหมุนฟรีนะจ๊ะ bonus time โบนัสเกมของเราอย่างไร อย่างไรจ๊ะ ฟรีเกมนะจ๊ะอย่าเป็นฟรีเกลือนนะจ๊ะ มา คูณหกหน้าเขียวไปดิ สืบหน้าเขียวต่อไปเลยคิวต่อไปลูกเอ้ยเป็นเคมาก่อนอุ้ยหน้าม่วงดีกว่ามั้ง หน้าชมพูนี่ดีกว่าด้านบนน่ะอุ้ยเก็บสิบดอกนี้คูณสิบสี่สวยๆไปโอ้โหกวาดเรียบจากซ้ายไปขวา สวยงามครับผมเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสองบาท อย่างท่วม อือหือ เอาเรื่องปะ สุดนะ อืมมาดิเคมา เออโอเค คอมโบนี้ หนึ่งพันสิบหก บาทนะจ๊ะเหลืออีกสี่ spin ค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้หน่อยให้แตะหนึ่งหมื่นใน free game ให้ได้หนึ่งหมื่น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 ไม่น่ามาละ อุ๊ยไม่แน่เหลือแปดร้อยเออมาดิวายแถวสามเชื่อม ไม่เชื่อมแล้ว โอ้โหไม่ถึงหนึ่งหมื่นดีเลย เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สาวถ้ำก็แจกมา สองหมื่นสามพัน เลยนะฝากด้วยนะจ๊ะอยากเล่นเว็บเดียวกับน้องแป๋วแหววก็คลิกลิงก์ได้เลยจ้าส่วนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า